สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อปริศนาคดีฆาตกรรมที่ดังมาก ๆ คดีหนึ่งของโลกเลยนะครับ Jack the Ripper ฆาตกรต่อเนื่องที่ลอนดอนปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เราจะคุยกันผ่านข้อมูลที่เรามี โดยเฉพาะจากบันทึกปริศนาแจ็ค the Ripper ฆาตกรนิรนามแห่งลอนดอนนะครับ ก็เป้าหมายคือมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจากเอกสารชุดนี้กันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เอกสารนี้พาเราย้อนไปดูบริบทสำคัญเลยนะคะ คือแถวย่านไวท์แชปเปลปลายศตวรรษที่ สิบเก้า สภาพแวดล้อมตอนนั้นนี่อืมเต็มไปด้วยความยากจน แออัด แล้วก็อาชญากรรมเยอะมากค่ะ ซึ่งมันก็เป็นฉากหลังที่เอื้อให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ และที่สำคัญคือมันทำให้การตามหาตัวฆาตกรเนี่ยเอ่อยากมากๆเลยค่ะ
ครับ และในฉากหลังที่มันดูมืดมนขนาดนั้น ก็เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องกับเหยื่อ ห้า รายที่เขาเรียกว่า Canonical Five ใช่ไหมครับ เอ่อทำไมต้องเป็น ห้า คนนี้โดยเฉพาะล่ะครับ มีอะไรที่มันเชื่อมโยงกัน
ค่ะ เหตุผลหลักๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาเชื่อมโยง ห้า คดีนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็มี Mary Ann Nichols Annie Chapman Elizabeth Stride Catherine Eddowes แล้วก็ Mary Jane Kelly คือรูปแบบการลงมือมันมันคล้ายกันมากค่ะ ทั้งช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือสิงหาถึงพฤศจิกาปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ลักษณะการฆ่าที่โหดเหี้ยมเหมือนกันเลย คือปาดคอลึกมาก แล้วก็มีการชำแหละศพ โดยเฉพาะการตัดอวัยวะภายในออกไป อย่างพวกไตหรือมดลูกอะไรแบบนี้นะคะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้เหยื่อทั้ง ห้า คนนี้ดู ดูแตกต่างจากคดีฆาตกรรมอื่น ๆ ในไวท์แชปเปิลช่วงนั้นค่ะ
อ๋อครับ การตัดอวัยวะที่ว่าแบบดูแม่นยำนี่เองที่ทำให้มีคนคิดว่าฆาตกรอาจจะมีความรู้ด้านกายวิภาคเอ่อในบันทึกที่เราดูกันอยู่นี้ เขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
บันทึกนี้เขาก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าแม้ลักษณะแผลจะดูเหมือนเอ่อเหมือนคนที่รู้เรื่องกายวิภาค แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ คืออาจจะเป็นคนที่มีทักษะใช้มีดเก่งๆ แบบอื่นก็ได้ เช่นคนชำแหละสัตว์ หรือเอ่ออาจจะเป็นแค่คนธรรมดาที่โหดเหี้ยมมากๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอผ่าตัดเสมอไป จุดที่น่าสนใจจากเอกสารนี้คือ เขาเน้นย้ำว่าความเชื่อที่ว่าฆาตกรเป็นหมอเนี่ยอาจจะถูกสื่อสมัยนั้นขยายความไปเยอะเหมือนกันค่ะ ต้องการให้เรื่องมันดูดูดราม่ามากขึ้น
ครับ พอพูดถึงสื่อแล้วก็นึกถึงเรื่องจดหมายเลยครับ ที่อ้างว่ามาจาก Ripper โดยเฉพาะจดหมาย Dear Boss ที่เป็นที่มาของชื่อ Jack the Ripper เลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีจดหมาย From Hell ที่ส่งมาพร้อมกับไตมนุษย์ด้วย อันนี้บันทึกนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ เอกสารนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเอ่อเขาเชื่อว่าจดหมายเกือบทั้งหมดเลย รวมถึง Dear Boss ด้วยน่าจะเป็นของปลอมค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากว่านักข่าวทำขึ้นมาเองเพื่อเพื่อเพิ่มยอดขายหนังสือพิมพ์อะไรแบบนั้น
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่าจดหมาย from hell นะคะที่ส่งมาพร้อมชิ้นส่วนอวัยวะ อันนั้นยังยังดูน่าเชื่อถือมากกว่าฉบับอื่น แม้จะยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนะคะ แต่ก็ก็ถือเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่อาจจะอาจจะมาจากฆาตกรตัวจริงก็ได้ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วทางด้านการสืบสวนล่ะครับ เห็นว่าตำรวจพยายามอย่างหนัก แต่สุดท้ายก็จับไม่ได้ เอกสารนี้มีบอกไหมครับว่า อุปสรรคมันคืออะไรบ้าง นอกจากเรื่องเอ่อเทคโนโลยีอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ยังไม่มี
มีค่ะ นอกจากขาดเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ บันทึกนี้ยังชี้ให้เห็นปัญหาอื่น ๆ ด้วยค่ะ อย่างเช่น การประสานงานระหว่างตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดกับตำรวจนครบาลลอนดอนที่เหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แล้วก็พยานหลักฐานที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ในสภาพแวดล้อมที่มันมันวุ่นวายมาก ๆ ของไวท์แชปเพลนะคะ
อืม
แถมยังมีแรงกดดันมหาศาลจากจากสาธารณชนจากสื่อต่างๆ อีก ซึ่งมันก็อาจจะทำให้การสืบสวนไขว้เขวไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ครับ แม้จะจับไม่ได้ แต่ก็มีผู้ต้องสงสัยเยอะมากเลยใช่ไหมครับ เอกสารที่เราดูอยู่เนี่ย เขาเจาะลึกใครเป็นพิเศษไหมครับ
มีพูดถึงหลายคนเลยค่ะ แต่เอกสารนี้จะให้ความสำคัญกับแอรอน คอสมินสกี้นะคะ เป็นช่างตัดผมชาวโปแลนด์ คือตำรวจในยุคนั้นสงสัยคนนี้มาก แล้วก็ยุคหลังๆ ก็มีการอ้างถึงหลักฐาน ดี เอ็น เอ จากผ้าคลุมไหล่ด้วย
อ๋อ ที่เป็นข่าว
ใช่ค่ะ แต่ก็ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากเรื่องความถูกต้องของกระบวนการตรวจพิสูจน์นะคะ อีกคนก็คือมอนทากิว จอห์นรูอิต เป็นทนายความที่มาพบเป็นศพหลังจากที่การฆาตกรรมมันหยุดไปแล้ว บันทึกนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่เขาเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้การฆ่ามันหยุดลงก็ได้ มากกว่าที่จะมีหลักฐานตรงๆว่าเขาเป็นเป็นฆาตกรนะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครถูกตัดสินว่าผิดจริง ๆ เนาะ เลยทำให้คดีนี้กลายเป็นเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ความลึกลับที่มันมันยังคลี่คลายไม่ได้ ความโหดเหี้ยมของคดี แล้วก็เรื่องราวที่ถูกเอาไปขยายความในสื่อต่างๆ เยอะแยะไปหมดทำให้แจ็คเดอะริปเปอร์กลายเป็นมากกว่าอาชญากรธรรมดาไปแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ในสังคมยุควิกตอเรีย บันทึกนี้ชี้ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันยังอยู่ยงคงกระพันมาได้ ก็เพราะว่ามันสะท้อนความกลัวแล้วก็ความหลงใหลในสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ สรุปจากการคุยกันวันนี้เนาะเราก็ได้เห็นมิติที่ลึกขึ้นของคดีแจ็คเดอะริปเปอร์จากมุมมองของเอกสารที่เรามี ทั้งบริบทสังคม เหยื่อทั้ง ห้า คน รูปแบบการฆ่าที่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ อุปสรรคในการสืบสวนที่มันเอ่อมากกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยี แล้วก็ผู้ต้องสงสัยหลักๆ บางคนที่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกัน รวมถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องนี้มันยังยังดึงดูดใจเราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะทิ้งคำถามไว้นิดนึงให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ ค่ะ ว่าความลึกลับที่ยังคงอยู่ของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย มันไม่ได้แค่สะท้อนข้อจำกัดในอดีตอย่างเดียวนะคะ แต่บางทีมันอาจจะสะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์เราเองหรือเปล่า ที่มักจะแบบถูกดึงดูดเข้าหาเรื่องราวที่มันดำมืดที่มันหาคำตอบไม่ได้ แล้วการที่เรื่องเล่าเนี้ยมันถูกผลิตซ้ำๆในวัฒนธรรมสมัยนิยมอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับความกลัวหรือความต้องการลึกๆในสังคมปัจจุบันของเรากันแน่คะ